กูโกซีรีส์นี้เราจะพาไปตะลุยประเทศญี่ปุ่นกันอีกรอบนะครับ ครั้งนี้เราจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวในเส้นทางที่ใช้ชื่อว่า Setouchi ครับ คำว่า Setouchi นี้มาจากคำว่าเซตโตะบวกกับคำว่าอุจินะครับ โดยเซตโตะนี้มีความหมายว่าช่องแคบ ส่วนอุจินี่แปลว่าทะเลในครับ คือทะเลที่ไหลผ่านระหว่างเกาะฮอนชูกับเกาะชิโกกุครับ เมื่อรวมกันแล้วนี่ Setouchi สำหรับซีรีส์นี้ของเราจึงหมายถึงการเดินทางบนเส้นทางทะเลในนั่นเองครับ เราเริ่มต้นการเดินทางที่จังหวัดยามากุจิ จังหวัดที่อยู่ทางตอนใต้สุดของเกาะฮอนชูนะฮะ โดยจะเริ่มที่เมืองหลวงแห่งปลาปักเป้า จากนั้นก็ต่อด้วยวัดที่มีเจดีย์ที่สวยที่สุดติดหนึ่งในสามของประเทศครับ จากนั้นเราจะมุ่งหน้าสู่เมืองอิวาคุงิ เมืองที่มีสะพานเก่าแก่และสวยงามติดอันดับที่สุดของประเทศเลยทีเดียวครับ ออกจากจังหวัดยามากุจิ มุ่งหน้าสู่จังหวัดโอกายาม่า เพื่อแวะซึมซับความสวยงามของสวนคุราคุเอ็น ที่ตั้งของปราสาทอีกาดำ ต่อด้วยเราจะพาเพื่อนๆไปล่องเรือชมความสวยงามของเมืองโบราณที่ชื่อว่าคุราชิกิกันครับ ขึ้นเหนือมุ่งหน้าชมการตีดาบซามูไรอันเก่าแก่ และตบท้ายด้วยแวะชมโรงงานเครื่องปั้นดินเผาสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยครับ มุ่งหน้าขึ้นเหนือกันต่อนะครับสู่จังหวัดเฮียวโกะเพื่อชื่นชมความสวยงามของปราสาทนกกระยางขาว ปราสาทที่เรียกได้ว่าสวยติดอันดับหนึ่งในสามของประเทศกันเลยครับ ต่อด้วยเราจะแวะชมโรงบ่มสาเกในเมืองแห่งการผลิตสาเกมาตั้งแต่ยุคโบราณโบราณเลยนะฮะ จากนั้นนะฮะเราจะแวะไปเยี่ยมชมแหล่งพักผ่อนของชาวเมือง kobe ที่ชื่อว่า kobe ฮาร์เบอร์แลนด์กันครับ สุดท้ายนะฮะเราปิดทริปกันที่เกาะอาวาจิ กับแขกรับเชิญพิเศษบนเกาะที่นำความสวยงามของธรรมชาติ มาโอบกอดพวกเราให้ได้จดจำกันอย่างไม่มีวันลืมเลยฮะ ติดตามชม GOOGO ซีรีส์ Setouchi เส้นทางการเดินทางสายโรแมนติกกันยาวๆเลยครับ ลันลามาเยอะแล้ว
หาสิ่งดีๆเข้าตัวบ้าง
ครับผมปัดไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปนะฮะ
<laughs> เข้า เข้าวงเข้าวัดนิดนึง <laughs> คิบิสึจินจาค่ะ
ฮะ เราเลยมุ่งหน้าไปที่
ก็เป็นวัด เอ้ยเป็นศาลเจ้า จินจาแปลว่าศาลเจ้า
ใช่ใช่ใช่จินจา shrine นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
คนญี่ปุ่นบอกว่าไอ้ศาลเจ้าเนี่ยมันมีแบบทั่วไปศาลเจ้าจะต่างกับวัดตรงที่ศาลเจ้าเนี่ยเขาจะชอบไว้จัดพวกงานเทศกาลเพื่อให้คนมารวมตัวกันแล้วก็มาทำบุญจะไม่เหมือนวัด
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ แต่ละศาลเจ้าก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปนั่นแหละก็จะหาจุดเด่นของแต่ละศาลเจ้าซึ่งศาลเจ้าเนี่ยก็จะเอาตำนานของโมโมทาโร่เนี่ยมาผูกไว้กับทางศาลเจ้า
ค่ะ อืม แล้วใครที่ไปขออธิษฐานนะ แล้วถ้ายักษ์ออกเสียงว่า กูโก
โอ้โห
ก็จะโชคดีมากๆเออ
เป็นยักษ์ที่เขาเรียกว่าทันสมัยมากๆนะฮะครับผม
ทันสมัยดูรายการเรา
ที่สำคัญเราได้เข้าไปทำร่วมพิธีนี้ด้วย
<laughs> ใช่
อ่า
ซึ่งแบบน้อยคนนะคะที่จะได้เข้าไป ก็คือถ้าจะเข้าไปเนี่ยต้องแบบจองคิวล่วงหน้า
ดีจังเลยอากาศสดใสแดดแรงจนผิวเราแทบจะเกรียมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเรียกว่าเข้าสู่หน้าแบบ
ครับผม
winter
winter นะฮะนี่ฝนตกจะท่วมอยู่แล้วนะฮะโอ้วันนี้แต่ก็อากาศก็ยังดีอยู่
autumn winter <laughs> ใช่ค่ะลมเย็นๆ
ตอนนี้เรายัง
สบายๆอืม่
ใช ยังอยู่ที่โอกายาม่า
ค่ะ
ซึ่งอีกหนึ่งจุดไฮไลท์
อืม
เราพามาศาลเจ้า
ใช่ค่ะ
ถามว่าศาลเจ้านี่เขาเรียกว่าแจ้งเกิดได้ยังไงทำไมถึงดัง
เพราะว่าตำนานของโมโมทาโร่ค่ะ
เอาคุณโมโมทาโร่เนี่ยฮะ เอาอีกแล้วเออ
เออ เพราะว่าที่นี่เนี่ยศาลเจ้าที่เนี่ยเขาจัดเทศกาลหรือว่านิทรรศการเกี่ยวกับโมโมทาโร่บ่อยมาก
อ๋อ
อ่า ก็เลยแบบเป็นที่ขึ้นชื่อเป็นชื่อเสียงของที่นี่เลย
โอเคเหมือนเป็นเทศกาลประจำปีหรืออะไรอย่างนี้นะคนก็จะมากันแล้วก็ในศาลเจ้าก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับโมโมทาโร่ด้วย
ใช่ ค่ะ ถูกต้องเรื่องราวของกับเอง
ขอเพลงอีกสักรอบครับ
จะออกไปวิ่ง วิ่งเข้าไปกับแฮมทาโร่
ศาลเจ้าเชิญครับอ่าโมทาโร่ครับ
ค่ะ
<laughs> ขึ้นมาสัมผัสแรกที่เห็นก็เป็นอาคารด้านหลังเรา
ค่ะ
อาคารนี้เขาเรียกว่าเป็นอาคารหลักของศาลเจ้าแล้วเนาะ
อืม
ซึ่งอันนี้เก่าแก่มาก
เก่าแก่มากหกร้อยปี
หกร้อยปีแล้วเออถามว่าศาลเจ้าเนี่ยอาคารหลักเนี่ยเขามีไว้ทำอะไร
อืม ก็ไว้ประกอบพิธีกรรมไม่ใช่ทางศาสนาค่ะ
อืม
พิธีกรรมทางความเชื่อ
โอเค
อ่า ไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญเทพเจ้ามาสักการะ หรือว่าตอนนี้ปัจจุบันที่เป็นพิธีชิชิโกะซังก็คือเด็กอายุสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ย
อ่า อืม
เหมือนกับว่าพออายุครบตรงเนี้ยก็มาทำบุญเหมือนกับว่าปัดเป่ารังควานให้เด็กโตมาขึ้นมามีสุขภาพที่ดี
อืม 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 โอ้ ก็คือในยุคในยุคอดีตอ่ะก็คือเขามีข้างในมีโต๊ะหมู่บูชา
ค่ะ อ่า
คนก็จะมาสักการะไหว้การบูชาอัญเชิญเทพเจ้าอย่างที่ว่า
อืม ค่ะ
ในปัจจุบันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอ่าคือปิดไว้ให้คนทั่วไปไม่ได้เข้าแต่ว่าพอพิธีการสำคัญสำคัญเนี่ยเขาก็จะมาใช้เช่นวันนี้
ปิดไว้ ค่ะ ใช่ใช่เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์
วันนี้ก็มีแบบที่บอกเออ
ใช่ เป็นเอ่อเทศกาลชิชิโกะซังนี่ไง
เออ
เห็นข้างหลังเราไหมเด็กอายุแบบ
เนี่ย เขามาจะพาเด็กมา
สามห้าเจ็ดเก้านี
สามขวบ่ห้าขวบเจ็ดขวบ
ขวบอืม
มาทำพิธีปัดเป่ารังควานอ่า
ดูสิแต่งตัวน่ารักเชียว <laughs> แต่งเต็ม
แล้วแต่งมาเต็มมากเลยนะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยว
โอ้แต่แต่แต่ที่อุ้มอยู่เหมือนจะสามเดือนนะ <laughs> ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูจุดต่อไป นะ สนับสนุนการเดินทางโดย Japan Endless Discovery ศาลเจ้าคิบิสึ
อืม
ถามว่าสำคัญยังไง
สำคัญยังไงตามตำนานโมโมทาโร่นะคะท่านโมโมทาโร่บอกว่าท่านได้ปราบยักษ์
ครับ ครับท่านนะฮะ
แล้วท่านก็เอาคอตัดหัวปุ๊บเอาส่วนของคอยักษ์เนี่ยมาฝังไว้ที่นี่แหละเสือจินจาศาลเจ้าแห่งนี้
ครับ ครับ อ่า อ่า อ่า
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
ครับเป็นอีกเรียกว่าหนึ่งไฮไลท์ของทางศาลเจ้า
อ่า
คิบิสึจินจานี่เลย
ค่ะ
ที่เราเห็นด้านหลังนี้คือทอดยาวไปนู้นเลย
อืม สุดลูกหูลูกตานั่นเลย
เป็นทางเดินเชื่อม
ค่ะ
จากอาคารหลักไปสู่อาคารยิบย่อยต่างๆหน่อย
ยิบย่อยอืม
แต่ไฮไลท์คือเป็นทางเดินที่สร้างขึ้นเนี่ยไม่ได้สร้างแบบตามเป็นขั้นบันไดเดินง่ายๆนะ
อืม
เขาเขาเป็นแบบไหนเนี่ย ทำให้มันเป็นเหมือนเดิมเลยแค่เทปูน
ใช่ตามทางแบบนั้นเลย
ใช่ไม่ประดิษฐ์เลยก็คือเอาแบบอย่างเงี้ยตรงๆ
ใช่
แล้วเส้นทางเนี้ย ก็สร้างมากว่าสี่ร้อยปีแล้วเหมือนกัน
โอ้
เก่าแก่มาก
เก่าแก่มาก
อ่าฮะ
แสดงว่าที่นี่ไม่มีปลวกหรือว่าปลวกมันหนาว
ว่า <laughs> ผมไม่เดี๋ยวผมโทรถามให้ก็ได้ฮะว่ายังไงซึ่งจะเป็นทางเดินที่เชื่อมไปเดี๋ยวเราจะไปตรงจุดหนึ่งที่มีความเก่าแก่สี่ร้อยปีเหมือนกัน
ค่ะ ที่ลูกพี่กอล์ฟโมโมทาโร่
ครับ
ฝังคอของยักษ์ไว้ตามตำนานอืม
ที่ ใช่เขาจะกลับไปหาลูกพี่เก่าเขาซึ่งจะทำพิธีการขอขออธิษฐานให้ได้โชคลาภตามสิ่งที่ตัวเอง
ขอพรขอความโชคดีอืม
อ่า ไปกันไหม
นี่ไงที่ตรงนี้ที่เขาบอกว่าโมโมทาโร่ฆ่ายักษ์แล้วก็เอาคอของยักษ์ทิ้งไว้ตรงนี้เวลาเราขอหรืออธิษฐานอะไรเงี้ย ถ้าเราอวยพรเสร็จปุ๊บถ้ามีเสียงอ๋อกลับมาแสดงว่าจะสำเร็จผล
とてもうまくは読めないけれど、ディスコサウンドに乗せまして、河内音頭のソウルだよ。
So, Kawachi, follow the beat. Everyone say yeah. Yeah. Take your sweetheart, move your feet. 空よどっこいせいしゅばだばどばだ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 ばでおっさん、おばはん、踊らんけ。 Yeah! Yeah! そう、河内。
สิริจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทำกิจการการค้าใดๆก็เจริญรุ่งเรืองงอกงาม
ไม่ไม่
ฮะ
คือมันยาวมากคือคือขอทุกอย่างในชีวิตแล้ว
ใช่ใช่ใช่นี่มันคือ step ในการขอพรของก๊อฟ
คือคือ มี step เลยมีบทเลย
<laughs> มีโบสถ์ขอพรอย่างนี้ประจำ
โอ
เอ้อ <laughs> ตายแล้วเขินจัง
ห้องเป็นพรวดเลยอ่ะ
ใช่ซึ่งยักษ์ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่านี่ตรงตรงหัวเขาจะเขียนคำว่าโชคดีไว้ว่าเราอยากได้ขอพรอะไรเนี่ยเราก็มาลูบหัวแล้วก็ขอพรเขานี่
เออ อ๋อ ซึ่งยักษ์ตรงตนนี้เป็นตัวแทนสำคัญของจุดนี้ของศาลเจ้า
ค่ะ อืม
เพราะว่าเนี่ยด้านหลังเราเนี่ยเป็นห้องที่ทำพิธีกรรม
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าโมโมทาโร่เนี่ย
ตัดคอยักษ์ แล้วก็เอาคอเนี่ยมาฝังไว้ที่นี่
อ่า ฝังตรงจุดนี้เออเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็เลยเป็นพิธีกรรม
ใช่ ค่ะ
ที่เหมือนกับศักดิ์สิทธิ์กันนะ
ใช่คือแบบว่าใคร
ซึ่งเมื่อสักครู่เราเข้าไปทำมา
ใช่ ว่าใครอยากขอพรอะไรเนี่ย ให้เราไปขอ
อืม โอเค
แล้วก็เทพเจ้ายักษ์เนี่ยก็จะมีเสียงตอบรับ
อืม
ว่าโก ถ้ายิ่งตอบรับดังยิ่งประสบความสำเร็จดัง
อ๋อคือ
อ่า ยิ่งเสียงดังยิ่งประสบความสำเร็จ อืม
ช่วงเวลาที่อธิษฐานทำพิธีเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามถึงห้า นาทีประมาณนี้เขาก็จะมีพิธีกรรมของเขาถ้ามันมีเสียงแบบ
ค่ะ อืมโก
นี่คือสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ย จะได้ผลอ่าแต่ถ้าเงียบไปบ้างหรือเบาเนี่ยก็แล้วแต่
จะสำเร็จผล ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ต้องห่วงไปเพราะว่าด้านหน้านี่ก็ยังมีเจ้าตนนี้เป็นเสา
เจ้าตัวนี้ให้มันลูบหัวขอพรอยู่
ใช่
ซึ่งการที่จะเข้าไปข้างในเนี่ยก็ต้องมาเช้าๆหน่อยนะกันเพราะว่ามาสักประมาณเก้าโมงถึงบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เพราะว่ามันมีการจุดไฟด้วยถ้าหลังจากนี้มันก็จะอันตราย
โอเค คือนักท่องเที่ยวทั่วไปอะทำพิธีได้
ใช
อ่าแต่ก็ต้องเป็นช่วงเวลาของเขาก็เป็นช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายสองนั่นแหละ
่ อืม ค่ะ
ก็ลองมาดูแล้วก็มาขอพรกัน
ค่ะ
เห็นนะเอาให้มีเรื่องเหรอ
อ่า เออ นี
อ่ะ
่
วัดวัด
<laughs>
จะ
ใส่ไปสองร้อยเยนนะคะ ก็ประมาณหกสิบบาท นี่แล้วเราก็เขียนคำว่าขอให้โชคดี ลัคกี้ เขียนอย่างนี้เลย
อ๋อต้องเขียนภาษาญี่ปุ่น
ใช่แน่นอนดูดีปะล่ะ
จะได้เข้าใจใช่ไหม เทพเจ้าจะได้เข้าใจ
ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆเราก็เจอเรียกว่ากิจกรรมการแข่งขันยิงธนู
อ่า
ในศาลเจ้า นะอันนี้เป็นเขาเรียกว่านักเรียนมัธยมนี่มาแข่งกันจริงจังเลยนะ
นักเรียนมัธยมค่ะ แข่งกันจริงจังเลยเหรอ
ใช่เพื่อที่จะคัดเลือกไปแข่งทั่วประเทศญี่ปุ่นอีกที
โอ
ผมว่าหนึ่งในนี้อาจจะเป็นนักหนึ่งหนึ่งในนักกีฬาที่อาจจะได้แชมป์โลก
้
ไปเอเชียนเกมก่อนแล้วไปโอลิมปิก
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
แต่ที่น่าสนใจคือเล่นทำไมเล่นกันเยอะมากมันอาจจะเป็นวิชาที่ถูกบรรจุเหมือนวิชายืดหยุ่นของเรา
นักเลง อ๋อ ไม่เหมือนไอ้นี่ไงเอ๊
โหนี่คือแบบ
คนที่สามคนที่สามคนที่
ถ้ายิงเข้าเป้านี่เฮเลย
I can't take it no もう我慢なんね待ってらんねいつか来る one day テレビつけりゃパチモンばっかコンビニに入りゃクソな motherfucker 聞くに耐えね勘違い防止平和ボケラップ使い古しよこせ耳栓それか学籍落としてやるぜ音楽の学費爆撃から次々とかもう一回やからおかシーディー売れねだからそうはクソ垂れ流してそうゲームオーバーこれでいいのか日本列島いつまでもみんなメディアのペットインターネットで主導権ゲット頭文字 Z。
สนับสนุนการเดินทางโดย ป๊อกโก Wi-Fi
えー、さてはこの場の皆様へちょいと出ました私よほいほい。
กินอีกแล้ว
กินอีกแล้ว
ยังไม่หิวใช่ไหมหน้าตาแบบเนี้ย
ยังไม่หิว
ยังไม่หิวนะ แต่ว่าก็ต้องกินแล้วล่ะ เพราะว่าพี่พามาที่เรียกว่าไฮโซ
ใช่ค่ะ
เพื่อ
ฮิโซมาก
คนที่เป็นเขาเรียกว่าหน้าตาแบบกอล์ฟ
ๆค่ะ
เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตแบบกอล์ฟมันต้องที่นี่เลยครับ
ได้ค่ะ
นะ เดี๋ยวดูว่ามันไฮโซยังไง จะเห็นวิวอะไรบ้างอาหารมันจะเป็นอะไรนี่ ไปเลย
ข้างในก่อน
สวัสดีครับผมคุณแจนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดตัวแบบอลังการมากเลย
โอ้โหอลังการมากโอ้ตายตาย
เป็นทางการไปนะ
เออ
อลังการมากค่ะเชิญค่ะ
นี่เรายังอยู่กับคุณแจนนะฮะผู้เขาเรียกว่าผู้ชำนาญการ
ค่ะ
ด้านกินเหรอ
ค่ะ
ด้านญี่ปุ่น
ได้เนี่ย
นะฮะคุณแจนนี่อยู่ญี่ปุ่นมาร้อยกว่าปีนะเขา
โอ้ยังไม่ถึงยังไม่
ยังยังไม่ถึงค่ะ
นะฮะ
อ่ะเยอะยังยังแล้วกัน
ครับผม แต่ว่ามีความรู้เรื่องญี่ปุ่นนี่แบบ
อืม
ลึกซึ้งเพราะว่า ใช่ไหมฮะ
ก็ อ่านมาก่อน
ครับผม แจนเรายังอยู่ที่จังหวัดโอกายาม่า
ค่ะยังอยู่
ตอนนี้แต่
อืม
ที่เดิมค่ะ
ว่าลงมาใต้หน่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมคือนี่ติดทะเลแล้ว
ใช่ก็คือตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเมืองตากอากาศนะคะที่จะมีรีสอร์ท
อืม
อืม
ไว้ให้คนมาพักผ่อนริมทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
ฮิโซว่างั้น
อืม
ฮิโซทีเดียวค่ะ
ตรงนี้
ฮิโซไฮโซ
อันนี้ใช่ใช่ใช่เซโตะปะ
ก็เนี่ยค่ะเซโตะใช่ทะเล
ทะเลใน
ทะเลใ
ใน
อ่าก็คือเนี่ยแหละบนเส้นทางของเรา
นอ่า
อืม
นะ
ใช
ค่ะ
่
ซึ่งฮิโซขนาดนี้เนี่ยคุณแจนพาผมมาทานอะไรครับเนี่ย
วันนี้ก็เป็นอาหารอิตาเลียนอีกแล้ว
อิตาเลียนอีกแล้ว
ครับผม
ใช่
พามาที่ไหนคะในที่นี่
ก็เหมาะ จริงๆเหมาะกับชีวิตผมปกตินะ
ใช่ค่ะก็
ฮิโซอีก
อ่า
ดีแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
ครับผมดูแล้ว
ไฮโซ
ไฮโซ
อ่าฮะอิตาเลียนแท้แท้
อืมใช่ ก็อาจจะมีฟิวชั่นนิดหน่อยเพราะว่าเขาเลือกที่จะใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นมาทำเนี่ย
อื
อืมเอาอยู่กันที่ไหนครับตรงนี้
ม
ตอนนี้จะเป็นเมืองที่ชื่อว่าอุชิมะโดะค่ะ
อุชิมะโดะ
อุชิมาโดะ
ใช่
อุชิมาโดะ
ความหมายนี่เข้ากับทะเลมากเลยครับ
เข้ามากค่ะอุชิแปลว่าวัว
อุชิ
ครับ
มาโดะแปลว่าหน้าต่าง
นี่ไงฮะไงฮะ
อื
เออไหน
ม
ลึกไหมฮะ
วัว
<laughs> เราเป็นวัวเอามองไว้นอกหน้าต่าง
นะครับใช่ฮะ
<laughs> คุณแจนช่างคิดนะ
ครับผม
อืมพอถามคนญี่ปุ่นแล้วเขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกัน
เออ โอเค
อื
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไรอะคะ
ม
โรงแรมชื่อลิมานิค่ะ
ริมานิ
หืม
ลิมานิใช่
ริมานี่
แปลว่า
ลิมานิแปลว่าทิศใต้ค่ะ
ทิศใต้อืมของภาษา
อืมเป็น ภาษากรีกนะคะอื
ของภาษากรีกโอ้ริมา
ม
ก็
นิ
แต่ดูไฮโซนะ
ดูแบบใช่ดูไฮโซ
ดูไฮโซ
ดูดีเลยอ่ะ
ดูดี
เพราะว่ามี
อืม
เห็นเลยยาชงี้
ยาชยาชนี่
ใช่ที่นี่ก็เหมือนแบบถ้าใครแบบมีงานอดิเรกเก๋ๆก็สามารถมาแบบเช่าเรือแล่นได
โอ้ยปกติก็ชอบออก sailing อย่างนี้
้
แล้วผมเนี่ยผมว่าคุณก๊อ
บ่อย
อ๋อ
ฟเนี่ยคือ
อ๋อ
ชีสปกตินะ
ปกติอยู่แล้ว
ๆใช่ปกติ
อันนี้ผมผมก็เอ้ยผม
นี่มาเรารู้สึกเฉยๆใช่ไหม
ผมอยากทานบนเรือมากเลยตอนนี้ผมเนี่ย
อ่า เนี่ยจริงๆบรรพบุรุษก็ก็มาอย่างนี้เลยนะ sailing
บรรพบุรุษนะฮะ
<laughs> โลมาเลย
โอ้
อันนั้นสำเภาครับ
อันนี้แต่ว่าอ๋อไม่ใช่ยาชโอเค
ครับผมอันนั้นยาครับ ซึ่งวิวห้องอาหารที่เรานั่งอยู่นี่
ค่ะ
พาโนรามา
อืม
พาโนรามิกทีเดียวนะ
อืม
มากมาก
เห็นวิวแบบ ก็เรียกทั้งเสพ อาหารตาแล้วก็อาหารปากด้วยไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ อืม
ตอนนี้มีอะไรแนะนำบ้างครับที่นี่
ก็จะมีสลัดนะคะซึ่งสลัดเนี่ยนอกจากจะเป็นผักที่ปลูกในท้องถิ่นแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
น้ำ dressing ก็คือจะเป็น original เฉพาะที่นี่ค่ะ
โอเค
ใช่จะเป็นแบบ
อืม
น้ำสลัดแบบญี่ปุ่นแต่ว่ามี olive ผสมด้วยเพราะว่าเป็นที่ที่นี่คือเขาก็มีฟาร์มปลูก olive ด้วย
โอ
olive
มะกอกใช่ไหมคะ
้
อืมมันมะกอกโอเค
ใช่แล้วก็จะมี
อืมหอมหอมหอม
ซุปแครอทด้วย
อันนี้แครอทเหรอ
อันนี้ซุปแครอทค่ะ
อ๋อ
สีอาจจะดูเหมือนฟักทอง
อืม
เหมือนฟักทอง
ใช่
ใช่
อ่า
<laughs> ค่ะแล้ว main course ของเรา
แล้วก็ main course นี่ก็คือว่าอย่างไอตัวชิ้นที่เห็นใหญ่สุดตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะชิ้นนี้นะคะ
ไอตรงกลางเนี่ยจะเป็นเห็ดใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเห็ดที่ปลูกที่อุชิมาโดะนี้ค่ะ
อ
นี่ไง
อื
ื
ม
ม
แล้วก็ถูกพันด้วยปลาค่ะ
อ๋อนี่คือเนื้อปลาเหรอคะ
ซึ่งก็เป็น ใช่ตรงกลางตรงนั้นเป็นเนื้อปลาชื่อ
อ๋อเนื้อปลาผมนึกว่าแป้งเบื้องอะไรเนาะ
ว้าว
ใช่
เออต้อง
เออเนื้อ
เป็นเนื้อปลา
รู้นึกว่าแป้ง
ปลา
ซึ่งก็เป็นปลาที่ตกได้จากทะเลตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เลยเหรอ
อ่า
ใช่เป็นปลาตรงนี้เลย
ตรงอื่นไม่ได้ไปตก
ตกแค่ตรงเนี้ยค่ะหน้าโรงแรมแล้วก็ไปทำใช่
ตรงนี้นะเลยนะ
อ่า
โอ้คุณรู้ละเอียดมากเลยนะคุณแจนะฮะ
ละเอียดมากเมื่อกี้ไปตีสนิทกับพ่อ
อ่า
อ๋อ
ครัวมา
เออ
โอเค
ชื่อปลาชิตะฮิราเมะค่ะ
ชิตะฮิระเมะ
ฮิราเมะใช่
ชิตาฮิราเมะ
ปลาตา
มีชื่อ
อืมปลาตาเดียว
เดียว แต่ว่าแป้งอันนี้เป็นแป้งเหมือนแบบแป้งพายที่เอามาห่อรอบปลาที่ห่อรอบหอยเอ้ยเห็ดอีกที
และอะไรนะอะไร ครับครับ
มีเห็ดมีปล
หนึ่งค่ะ
ฮะฮะ
มีเห็ดปลาแล้วก็มีแป้งพับแล้วก็เอาไปอบนี่ค่ะแล้วก็มีหอย
าแล้วก็มีแป้งพัฟอืม
อ๋อ
เชลล์ข้าง
ครีมซอสเนี่ยฮะเนื้อ
ครีมซอส
ค่ะแล้วก็มีครีมซอสที่แบบว่าเชฟก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่
จริง อืมแล้วนี่คือ main แล้ว
main แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะตบด้วยของหวาน
ใช่ก็จะเป็นไอศกรีมชาเบตค่ะ
แชมเบ
ชาเบตอืม
อืม
เมืองนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนี่คือเขาเรียกมาพักผ่อนเลยเมืองชายทะเลเลย
ใช่ก็เป็นเมืองพักผ่อนเหมือนเหมือนเราไปหัวหินอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือไปก็แบบไปอยู่ริมทะเลไปแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ
อืม
อืม
คือไฮโซนะ
ก็ไฮโซก็คือถ้าแถวนี้ก็แบบเนี่ยค่ะอย่างโรงแรมนี้ก็อย่างที่เห็นว่าแบบแต่งเป็น
รีรีสอร์ทเยอะอยู่ อืม
ฮิโซสุดอืม
สไตล์เก๋เออไฮโซมีจัดงานแต่งงานมาพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ
อ๋อื
ม
บรรยากาศได้
ใช่
อืมอืมอืม
บรรยากาศได้แล้วเรามาชิมรสชาติอาหารมันดีกว่าว่าได้หรือเปล่า
ได้สิครับได้สิครับเชิญครับครับผม วันนั้นดันโชคดีเป็นวันที่เขาเรียกว่า อะไรสักอย่างอะชิซุกะอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออมีหนุ่มน้อยนะคะมีหนุ่มน้อยมาทำกิจกรรมเรียกว่าเด็กมัธยมทั่วญี่ปุ่นนะคะมาแข่งกันแข่งกันยิงธนู
อ๋อ อืม อืม จริงๆแล้วฉันไม่ได้
อยากจะเป็นเป้าเหลือเกิน
โอ้ ไม่ได้พูดอันนี้หรอกฉันจะบอกเรื่องเด็กเล็ก
ค่ะ อ๋อเด็กเล็กอ๋อ
สามขวบห้าขวบนี่ไปมัธยม
ก็พี่ก็ต้องแอลเด็กผู้หญิงก็ต้องแอลเด็กผู้ชายปะ
นั่นแหละ
เห็นนักเรียนเดินไปแบบโอ้โอ้โอ้ต้องมีอะไร something น่ะต้องเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน
เด็กไปก็ไปกินเด็กโอ้ไม่ใช่เหรอ
กรุบกรอบดีอะพี่แหม
ไม่ไม่ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกนี่นี่นี่
คอลลาเจนเยอะเด็กๆอ่ะ
ถุย ไอ้ตัวนี้ คอลลาเจนเยอะ